ไปซะแล้วพี่น้องจ๋า ดูสิ อ่อนโค่นเลยพี่น้องจ๋า ดูสิ ป๊าด สีสุดยอดพี่น้องจ๋า จะเบิ่งเด้อ งามหลายคักพี่น้องเด้อ
Makes a lot of babies.
สวยบ่พี่น้อง ต้องใส่ถุงมือหนาวพี่น้องจ๋า ว้าว ตรงนั้นเป็นโซลาร์พาเนลนะ ตรงนั้นก็เป็นป่าเห็ด พี่น้องจ๋า งามหลายข้างหลัง วันนี้ก็มาดูเห็ดอีกแล้วพี่น้องจ๋า เราจะได้เห็ดอะไรบ้าง คุณพี่กัลยาตื่นเต้น ตื่นเต้นอีกหรือเปล่า ไปชมกันเลยจ้ะ แต่ว่าตอนนี้จะพามาดูบรรยากาศตรงนี้พี่น้องจ๋า สวยๆ นี่จ้า สวยงาม สวยงามมากเลย สวัสดีจ้าพี่น้อง ตลาดอิสานวีซ่า เห็นเห็ดบ่พี่น้องจ๋า นี่ก็คือเห็ดขอนสนพี่น้องจ๋า นางงามเจอเห็ด วันนี้เราจะเจอเห็ดอะไรพี่น้องจ๋า แสงแดดกำลังสวยๆเลยจ้ะ ไปดูกันพี่น้องจ๋า เห็ดอยู่ทางนู้นจ้ะ นางงามส่องอยู่ทางนู้น ไปดูกันเลยจ้ะพี่น้อง มา มีไหมวิม เห็ดขอนสนผึ่งหวานเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดขอนสนหวานจ้ะ มันแก่แล้วพี่น้อง เรามาเจอกันช้าไป เธอก็เลยเปลี่ยนไปซะแล้วพี่น้องจ๋า ดูสิ อ่อนโค่นเลยพี่น้องจ๋า ดูสิ ป๊าด สีสุดยอดพี่น้องจ๋า จะเบิ่งเด้อ งามหลายคักพี่น้องเด้อ พี่น้องดูสิ พุ้นน่ะ พ่อใหญ่วิมกับพ่อใหญ่นางงามเดินไปแล้วน่ะ นู่นน่ะ พี่น้องจะเบิ่งเด้อจ้า เห็ดขอนหวานพี่น้องจ๋า ไอ้ขาวๆนั้นก็คือสปอร์ของมันนะจ๊ะเด้อ ป๊าด ที่สวนที่ข้อยเคยไปดูมันไม่เห็นมีนะ แต่ว่าทำไมมันมีที่ตรงนี้ มันอยู่ใกล้น้ำเนี่ยพี่น้อง เมื่อกี้เห็นนกกระสาบินออกไปเมื่อกี้ พี่น้อง ป๊าด สวยอีหลีเด้อจ้ะ นี่เห็นบ่ สวยงาม อุ้ย ทุกคนดูสิ ดอกเห็ดสีทอง สีทองเลยพี่น้องจ๋า สวยๆ คือสวยจังซี่นี่ เพิ่งค่อยเห็นเด้อจ้ะ ดอกเห็ดสีทอง แล้วมีอีกดอกหนึ่งอยู่ตรงนี้จ้ะ นี่ดอกเห็ดสีทอง นี่จ้ะ สองดอก สวยงามหลายพี่น้อง ดอกสีทองนะ เออนะเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเนี่ย นี่จ้ะ เห็ดผึ่งสีทองที่เป็นแนวนี้เนาะ พี่น้องเบิ่ง เห็ดผึ้งขาดำขาลายแล้วเนาะ พี่น้องจ๋าบ่ได้ถ่ายรูปกันเด้อมันสวยหลายพี่น้องจ๋า เจ๊ดูดิสีทองเห็นไหมคะ นี่ กินได้หรือเปล่าแบบนี้ สองลูกด้วย เห็นไหมเนี่ย
เห็นนางยังอ่อนอยู่ไหม
ไม่อ่อนแล้ว
นางไปแล้วเหรอ
ไปแล้วทุกคนกินได้นะ
โอ้ปล่อยนางนะ
เป็นสีทองสวยเนาะ
เนาะถ้าได้แดดนะมันจะสวยมากเลย
สวยสวย
กรุบๆไหมกบๆแล้ว กบคน
โอ้ยดอกอะไรเนี่ย เห็ดอะไรเนี่ยคุณพี่
นี่แหละเห็ดขอนน้ำผึ้งละน้องเบิร์ด
เห็ดน้ำผึ้งเหรอ
ใช่นี่แหละฮันเนมัสของแท้ล่ะ
โอ้ย
นี่แหละขอนน้ำผึ้งของแท้
เดี๋ยวแกะตัวนี้ออกดิ
นี่ขาเขาจะเป็นอย่างนี้ นี่โอ้เจอแล้ว
โอ้ยโจะโบ๊ะโบ๊ะเลย
ตอนนี้ต้องยอมเสียสละผ้าพันคอ
ทุกคนดูดิ
โอ้ยนี่แหละของแท้น่ะเจอแล้วได้แล้ว
พี่น้องป้าดเห็ดขอน
ตัวนี้ไม่มีพิษนะตัวนี้คนญี่ปุ่นเขากิน
ตัวนี้คุณพี่บอกว่าไม่มีพิษนะฮะ
ไม่มีพิษไม่มีสะสมไม่มีอะไรแต่ก็ต้องต้มน้ำทิ้งเพราะว่า
เรามาถึงตอนค่ำๆนะฮะ
น้องเบิร์ดช่วยมาคลี่คลายหน่อย ผ้าพันคอ
โอ้ยทุกคน
นี่ซุ้มนี้สวยไหมดอกนี้
นี่ทุกคน
กำลังจุ่มๆเนี่ย
ป๊าด
กำลังจุ่ม
อันนี้เห็ดฮานิมัสเอาไปทำอะไรกินคะคุณพี่ขา
สารพัดเมนูกูจะ
สารพัดเมนูเลยเหรอฮะ
ผัดน้ำมันหอยอร่อยสุด
ผัดน้ำมันหอยก็แซ่บใช่ไหมฮะ
ๆใช่โอ้ยแต่เขาจะเปราะมากนะเอาแต่ดอกอ่อนนะ โอ้น้องเบิร์ดพี่เจอแล้วขอบคุณมากเห็นไหมพี่บอกแล้วกูจะเอาแต่ไปกินนะทำติดพลัก
พอหรือยัง
ตามหาก็คืออันนี้แหละ
เอา
ตามหาอันนี้แหละ
โอ้ย
อย่าง
เต็มเลยค่ะ
ไออันที่มันอยู่ในขอนสนพี่ไม่ค่อยกินหรอกพี่ชอบตัวนี้มากกว่า
อันนี้มันอยู่ในต้นนัดที่ ค่อยเคยไปเจอที่บอกว่ามันไม่ออกไม่ออก
ใช่ไหม นี่แหละตัวนี้แหละ
พอยัง ดอกอ่อนๆ
เอาแค่อ่อนๆนะตรงโน้นด้วย
เนี่ยทุกคน
เนี่ยพอต้มเขาแล้วเขาเหลือนิดเดียว
โอ้ย
ค่ะ
จั๊วจั๊ว สุดยอดเลย
อันนี้แหละที่พี่ตามหาอยู่เนี่ย
ตามหาทุกเห็ดเลย
โอ้โหแต่ตัวนี้
เนี่ยพี่น้อง
คือ
เห็ดฮานิมัสบอกพอแล้วแหละไปมันได้เยอะแล้ว
เอาแค่นี้แหละ
อ่ะ
ว้าว
อันเกาลัดก็เต็มถุงเสื้ออยู่มันร่วงทิ้งหมดแล้ว พี่น้องจะเบิ่งได้จ้ะ
โอ้ยมีอ่อนๆไหมดูรอบๆดิ
หมดแล้ว หมดแล้ว
ดูก่อนดิ
มันก็พอได้กินอยู่เนาะ
พอได้กินเนี่ยพอแล้วพี่ก็พอกินแหละ
เอาแต่พอกินเนาะทุกคน
เอาแต่พอกินไม่เอาไปจนเยอะแยะมากมาย
ไปเอาห่อแล้วก็กลับบ้านได้แล้ว
ไปพอละ พอละ
ไปแล้วนะคะ
ค่ะพอแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะพอได้มื้อนึง
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย พอได้มื้อหนึ่งกินวันหากินวันต่อวันนะคะ
ค่ะ
ทุกคนนี่โอ้สวย
พี่ขอดอกนี้หน่อย น่าจะอ่อนอยู่ดอกนี้ เนี่ยคนญี่ปุ่นเขาเอาไป
เขาไปทำอะไรกิน
ต้ม ต้มโชยุเอต้มไอ้นี่ไงมิโซะไง
อ๋อเหรอ
เออมิโซะซุปอะใส่มิโซะ
บ้าใส่น้ำมิโซะนะฮะทุกคนเอาค่ะไปแล้วนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจับจับจุ๊บจุ๊บเห็ดขอนสนน้ำผึ้งนะจ๊ะ
เห็ดน้ำผึ้ง
เห็ดน้ำผึ้งตรงหัวมันจะเป็นดำๆแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่เห็ดขอนน้ำผึ้งอันนี้เห็ดขอนน้ำผึ้ง
หัวมันจะเป็นจุกๆดำๆอุ้ยแข็งเป๊กเลยอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่เห็ดขอนสนนะ
เห็ดขอนน้ำผึ้ง
อย่าจำสับสนกันเห็นจำสับสนกันจังเลย
ไปละไปละพี่น้อง
อืม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย